สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะสวัสดีคุณกวงสวัสดีวันพฤหัสที่อีพีส่ยี27เมษายนเป็นวันที่วันนี้กรมไม่ใช่ไม่ใช่กรมบุตทุทางาดารศาเกี่ยวกับดาราศาสตร์ใช่ไหมคะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยตอนเที่ยงกว่ากว่าวันที่แดดร้อนเราจะไม่มีเงาเงาที่มันจะตกใช่ไหมคะพระอาทิตย์มันจะตรงศีรษะแต่ไม่ได้ตรงเวลาเที่ยงเป้งจะเที่ยงนิดนิดจะถามว่านาทีนั้นเรารู้ไหม ไม่รู้หรอกเราหลบแดดอยู่ในร่ไมไม่กล้าออกไปแล้วแต่ว่ามันก็จะรู้ได้ด้วยเขาเรียกว่ารู้ไว้ก็ดีว่ามันอ๋อมันเป็นเรื่องของระบบสุริยะใช่ไหมพี่กงตอนเด็กเรียนหนังสือมันจะมีคําว่าระบบสุริยะจัก,กรวาล<อ>แล้วเราก็ต้องท่องอว่าดาวไหนเนี่ยก่อนก่อนหลังเรียงลําดับอย่างไร<อ>ดาวไหนเป็นดาวเคราะห์<อ>ดาวไหนเป็นดาวฤกษ์<อ>แล้วก็ดาวบริวารมีกี่ดวง<อ>มันมีประโยชน์อะเนาะ มันก็มีประโยชน์อะเนาะแต่ดาวที่ใช้ประจําจริงๆก็จะมีดวงจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็โลกแล้วเราก็จะได้ยินพระสุขเข้าพระเสาแท้ดาวพหัดดาวพฤรหัสย,ย้ายแล้วก็ผู้หญิงมาจากดาวอะไรประดาวสุขผู้ชายดาวอังคารสิ่งที่รู้เนี่ยไม่มีหลักอะไรที่เกี่ยวกับระบบสุริยะจัก,กรวาลเลยเปล่า ใช่ไหมใช่กลายเป็นทางโหราร์ไปแทนมีจูปิเตอร์ยูเรนัสพลูโตใช่ไหมใช่ครับแต่ไม่มีอะไรที่จําได้หมายรู้เลยใช่ป่ะใช่ครับถามว่าคนไทยอ่ะส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธเอาไว้พาเรืองหัดย้ายเดี๋ยวภาษาเข้าเดี๋ยวพระลาหูจะมาแล้วมันเป็นแบบเอาจริงสิ่งที่เรียนกับสิ่งที่รู้มันคนละเรื่องแต่มันก็สนุกดีถ้าไม่คิดมากนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่า มันไม่รู้จะคิดอะไรอะไรกันแล้วช่วงนี้มันมีหลายสิ่งให้เรียนรู้เต็มไปหมดเลยนะคะรับรู้แล้วก็เรียนรู้ไปได้วยกันกับคุณผู้ฟังบ่ายสามโมงกับอีก33นาทีคุณอยู่กับอ้อมกับเพลงที่ไล่เปิดกันมาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวันชนะต่อกันที่คนใหม่เขาดูแลอยู่ฉันคือนักสะสมความเศร้าซึ่งมีคุณผู้ฟังถามมาว่าพี่อ้อมกับพี่กวงเป็นคนชอบสะสมความเศร้าไหมคะไม่ไม,ไม่ต้องสะสมมันก็มี ความเศร้าไม่ต้องพยายามไปสะสมมาคุณผู้ฟังมันมาให้เราเก็บเก็บเกี่ยวตลอดปลาพี่กวงไม่ต้องอยากสะสมอะความทุกข์เนี่ยก็เยือนตลอดเวลาเลยอะหยู่แค่ว่าเราจะสะบัดออกได้ตอนไหนตัางหาก้วยซ้ํานะคะคิดแต่ไม่ถึงเพลงรักเพลงหนึ่งนะคะแล้วก็ต่อดันที่1%อร์ซวันนี้ยังไม่ทันได้เริ่มจัดเลยคุณผู้ฟังของเราคนเดิมเจ้าเดิมจนพี่กวงทักว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า วันนี้ก็อี้เสียงไม่ดังแล้วเย้เขาเป็นอารมณ์ขันเพราะว่ามันยังไม่ทันดังหรอกเล้เรายังไม่ได้เปิดใหม่แต่ถ้าดังเอสอาร์ S A R T จนขนาดที่มันหนุกหูนะคะก็ะคุณผู้ฟังก็แจ้งมาแล้วกันแต่ทางทีมงานนะทราบแล้วแล้วก็พยายามเต็มที่และที่จะซ่อมแซมแก้ไขแต่มันไม่ได้เป็นอะไระคุณผู้ฟังมันเป็นเก้าอี้นะคะอ่ะ ก็วาดกันไปนะคะสําหรับใครที่อยากจะขอเพลงลังเลของพีพีเพราะเมื่อวานพี่อ้อมไม่ได้เปิดได้เดี๋ยวจัดไปเลยจัดไปอย่าให้เสียนะคะสิ่งหนึ่งที่น่าคุยกันค่ะคุณผู้ฟังเมื่อวานเราก็พูดเรื่องสยายนายถูกไหมกวงถูกครับใครใครก็ยังพูดเรื่องสยายนายอยู่แล้วก็ยังพูดเรื่องของการเฮ้ยแล้วอีกหน่อยเราจะกินอะไรยังไงวะเนี้ยใครหยิบยื่นอะไรมาเราจะกินอะไรยังไงจริงนะพี่กวงคุณผู้ฟังเอาจริงๆน้ำเปล่าเราก็ดูไม่ออกถูกหรือเปล่า คือแต่แต่ถ้าเราไปด้วยกันเราซื้อของด้วยกันเราเราเราเปิดตรงนั้นด้วยกันมันก็จะไม่เป็นอะไรป่ะใช่ครับถูกไหมมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยถูกป่ะแต่ถ้าเราไปเที่ยวแล้วมีคนยื่นแก้วน้ําอันนั้นแหะเราไม่ได้กลัวไซยาไนนยนะแต่เรากลัวยาที่เขาเอาไว้มอมที่ทําให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียแบบแบบบูบอ่ะแล้วเขาพาเราไปรูดซับ หรือทําไม่ดีไม่ลรยก็ทําได้ถูกไหม mm hmm. นั่นแปลว่าเราไม่ควรรับของจากคนแปลกหน้าแต่กรณีแบบเนี้ย mm hmm. เขาเข้ามาเป็นคนไม่แปลกแล้วไงถูกปะเขาเข้ามาเป็นคนไม่แปลกแล้วเขาเอาให้ดื่ม mm hmm. ให้กินหรืออะไรอย่างเงี้ย mm hmm. เพราะยังมีกรณีหนึ่งมันมีคนที่รอดจากเขารอดอยู่คนเดียวอะ mm hmm. และที่รอดไม่ใช่เลยนะ mm hmm. ขอความช่วยเหลือจากเขาแล้วเขาไม่มาช่วย mm hmm. พอความช่วยเหลือว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอตรงนั้นไม่ได้เรามีอาการวิงเวียนศรีรษะจะเจียนขับรถไม่ไหวให้มาช่วยเราหน่อยแล้วเขาตอบไปว่าออกมาไม่ได้เขาขับรถหลงอยู่ทางนี้ก็เลยต่อโทรหาหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยคุณผู้ฟังพอฉุกะหุกอะไรอ่ะเบอร์พวกเนี้ยเ <จบ S 1> มมไว้อะดีคือถ้าขึ้นทางด่วนนะหนึ่งห้าสี่สามหนึ่งหกหกเก้าเป็นตายไลดีกดก่อนใช่ใช่กดก่อนกดได้เลยกดได้เลยแต่อย่ากดเล่นนะไดๆดพวกนี้อย่ากดเล่นนะถูกไหมแล้วพอเขาโทรไปหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งหกหกเก้ามาช่วย แล้วปรากฏเขาอ่ะตายไปเขาบอกเขาเหมือนเขาตายไปแล้วเขาอยู่ถายใจอ่ะแล้วปั๊มขึ้นมาได้อ่ะแล้วก็รอดอ่ะแล้วยังไม่รู้ตัวด้วยนะว่าเป็นเพราะคนนี้นะคะก็รอติดตามกันต่อไปตอนนี้ก็เลยชื่อของเขาเวลาถูกกล่าวถึงจะพวงด้วยไายนายชื่อเหมือนชื่อนี้นามสกุลนี้ไปเลยใช่ใช่ป่ะเมื่อก่อนแล้วก็จะมีคนนี้จากบ้านนี้คนนี้จากบ้านนี้คนนี้คือยาพิษนะคะซึ่งคนที่ ตีคู่สูสีมากับคนที่โดนโดนเรียกว่าคุณแอมชายนายเนี่ยก็คือทนายตกลงเขาเปทนายกี่คนอ่ะเดียวนะนั่นไงมันคือแอปใช่ไหมคือเราเห็นหน้าในรายการพี่หนุ่มอะนิดนิดเป็นภาพที่หน้าสีสดใสสดใสอ่ะแต่มันเราเห็นอีกอันหนึ่งอะที่เป็นคนจริงๆริงอันนั้นคือแอปใช่ไหมเราเหมือนไม่ตรงโปกเออเขาเขาไม่เขามีทนายคนเดียวถูกไหมคนเดียวครับ อ่า mm hmm. เข้าใจละ mm hmm. เข้าใจทุกอย่าง mm hmm. เราก็เอ๊ะนึกว่าเขามีเป็นทีม mm hmm. เพาไม่คนเดียวนะเอาคนเดียว mm hmm. โอเคจบ mm hmm. นะคะทางเราก็นอกเรื่องไปนิดหนึ่งนะคะเนี่ยเราเรากำลังสนใจเรื่องนี้เรื่องของความปลอดภัย mm hmm. ก็เรียนรู้กันไปว่าเราจะดีวกับมันยังไงแล้วอย่าเผลอมีอยู่ในบ้านและไม่ใช่เฉพาะไซยนานยนะคะ mm hmm. คุณผู้ฟังวันก่อนอ่านข่าวแล้วเจอว่ามีคุณยายอ่ะไม่รู้ว่าขวดเนี้ยคือขวดที่ หลานลูกตัวเองอะลูกชายแต่ไม่ใช่พ่อแม่เด็กใ <c oughs> ส่ย,ยาที่เป็นยาที่แบบเอาไว้ใช้เกี่ยวกับนู่นนี่นั่นในบ้าน <c oughs> ไว้ในขวดที่เป็นขวดพวกขวด <c oughs> <c oughs> ขวดที่ขวดทิ้งแล้วอะแล้วหลานไม่รู้ก <c oughs> <c oughs> ิไปกินเ <c oughs> พราะฉะนั้นใดๆที่จะเป็นสารอันตรายในบ้านนะคะ <c oughs> <c oughs> แยกส่วนแล้วเก็บให้พ้นมือเด็กไอคำเนี้ยเขาก็พูดจริงก็คือเก็บให้พ้นมือเด็กแล้วก็ ให้พ้นมากๆอ่ะและอย่าเอาไปใส่ในขวดที่เป็นสละของเครื่องดื่ม,มเพราะเด็กไม่รู้นะคะจะเผลอหยิบไปทานนะคะอันนี้ก็ฝากเตือนเอาไว้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดอะไรคือค่อยดื่มน้ำใช่ไหมให้ดื่มน้ำเยอะๆให้ดื่มนะให้มันออกมา <ๆ S 1> คือระหว่างก่อนดื่มน้ำ <ๆ S 1> ก็ให้โทรตามตำรวจโทรตามอะไรไปก่อน<ๆ>ถูกไหมคะอ่ะก็จัดการเขาเรียกว่า กลับไปบ้านน่ะไปเช็คสารที่อะไรที่มันให้ที่มันแบบอันตรายให้ไกลมือเด็กดก็แล้วกันนะคะคุณผู้ฟังอ่ะสําหรับข้อความของคุณผุ้ฟังส่งมาว่าเรื่องไซยานายตัวคนจะเอามาเรียนแบบมากๆก็น่ากลัวจริงผมว่าก็ต้องดูแลให้การจัดหามันไม่ได้ยากอย่าง,างทุกวันนี้เมื่อเช้าอ่านทาร์สกันตาเช้าเลยคุณลองกดเข้าไปดูในพวก แอปขายของก็เจอแต่มันไม่ได้มาในรูปแบบไซยานไนไซยานไนนะมันจะมาในรูปแบบของสารเนี่ยปนอยู่ในตรงนี้แล้วก็เอาไปใช้ในสิ่งนี้ไม่ได้เป็นตัวโป้งโป้งออกมาแต่มันสามารถเอาไปผสมได้แล้วมันไม่ได้แปลว่าให้ทีเดียวแล้วเราไม่ได้หวังผลนั้นจัดการศึกษาโคนันหรือกินไดจิเราจะสามารถค่อยๆทำอะไรอย่างนี้ได้คุณผู้ฟังก็สังเกตตัวเองถ้าเรามีอาการที่ไม่ปกติปวดหัววิงเวียนศีรษะอาเจียน บ่อยบ่อยทีๆ <c oughs> จากคนที่เคยแข็งแรงก็ลองไปเช็คสุขภาพดูซะหน่อยแต่มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมาทําอะไรอย่างนี้กับเราอะใช่ไหมคะนะคะคุณผู้ฟังบางคนก็บอกว่าเคยเห็นในสารคดีต่างประเทศนานและจะมีสีทาเล็บชนิดหนึ่งที่ทาแล้วเอาเล็บจิกอาหารถ้ามีพิษหรือเครื่องดื่มอ๋อสีเล็บจะเปลี่ยน <c oughs> นีหมือนังจีน ช้พวกเกาหลีเกาหลีจีนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีไอ้พวกเข็มชนิดที่แบบเหมือนมันเขาเขาเรียกทำจากวัสดุที่แบบแท้ๆและจิ้มดูถ้ามันมีสารที่มีพิษถูกวางยาสีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนอะไรอย่างนี้เนาะนี่ไงเราอะเห็นไหมใครที่บอกว่าสื่อไม่มีผลมีทั้งนั้น